สวัสดีครับ ผมตั้มกิติพงษ์แท้ขอที่ปรึกษาการขายและผู้ฝึกสอนฝ่ายขายบริษัทโตโยต้าเพอร์สาขาเจ้าฟ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมโตโยต้าเพอร์สาขาเจ้าฟ้านะครับ หรือจุดสังเกตง่ายๆ ก็คือตรงข้ามโรงเรียนดาวรุ่ง หรือตรงสี่แยกโรงเรียนดาวรุ่งเลยครับผม และวันนี้ครับตั้มก็กลับมาพร้อมภารกิจพาทุกท่านครับไปรีวิวรถยนต์โตโยต้าอีกเช่นเคย เป็นรุ่นไหนนั้นตามตั้มไปชมกันเลยครับ และนี่นะครับก็คือรถ New Yaris Minor Change ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งวันนี้นะครับตั้มจะพาทุกท่านไปชมกับสเปครวมถึงรายการที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ ซึ่งจะมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนห้ามพลาดครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการปรับปรุงในครั้งนี้ Toyota ต้องการให้รถ New Yaris Minor Change ปี สองพันยี่สิบสาม นั้น มีความสวยงามโดดเด่นทั้งภายนอกภายใน รวมถึงความปลอดภัยขั้นสูง และความปลอดภัยพื้นฐานอย่างครบครัน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกและความบันเทิงจัดเต็มในราคาที่คุ้มค่าและสามารถจับต้องเป็นเจ้าของได้ง่าย โดย Yaris Minor Change ปี สองพันยี่สิบสาม นี้จะมีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่นย่อย คือรุ่นสปอร์ต ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นสมาร์ท ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Premium ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Premium S ราคา หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทครับ รุ่นที่จอดอยู่ทางด้านข้างตั้มนี้นะครับ ก็คือเกรดรุ่น Premium และสีที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับ จะเป็นสีที่มีการเพิ่มเข้ามาใหม่ คือสี Cement Gray สีใหม่นี้นะครับ จะมาจับคู่กับหลังคาดำและราคาจะต้องบวกเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ สำหรับสิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนและเพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะครับ เริ่มแรกเลยครับ รูปลักษณ์ภายนอกครับ ทุกท่านคงจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าด้านหน้ามีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ทั้งหมด รวมถึงกันชนด้านหน้าและกระจังหน้า ออกแบบใหม่ดีไซน์แบบ Hammerhead วัสดุตรงกระจังหน้าใช้เป็นสีดำแบบ Piano Black ด้านล่างมีการตัดด้วยแถบโครเมียมทำให้ดูสวยงามและลงตัว นอกจากนี้ไฟหน้าก็มีการปรับใหม่นะครับ โดยใช้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector ซึ่งให้ความสว่างและยังมาพร้อมกับไฟส่องสว่างกลางวัน Daytime Running Light แบบ Light Guiding ที่จะช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้กับผู้ใช้ถนนร่วมกันในเวลากลางวัน สำหรับด้านข้างนะครับ สิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่คือล้อแม็กดีไซน์ใหม่แบบ two-tone ตัดเงาขนาด สิบห้า นิ้วทำให้ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น และสิ่งที่มีการปรับอีกอย่างหนึ่งสำหรับภายนอกนะครับ ก็คือในส่วนของด้านท้าย โดยมีการออกแบบดีไซน์ใหม่พร้อมกับ diffuser หรือตัวรีดอากาศด้านหลังนะครับ แบบเป็นชิ้นเดียวกับกันชนหลัง และด้วยวัสดุลาย Kevlar ทำให้ดูสวยงามและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นสำหรับการปรับดีไซน์ภายนอกนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีการปรับเยอะพอสมควรเหมือนกันสำหรับเจ้า Yaris Minor Change ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่มีการปรับใหม่ก็คือวัสดุที่ใช้ในการหุ้มเบาะซึ่งจะมีดีไซน์ใหม่สำหรับรุ่น Premium นะครับ จะเป็นวัสดุหนังกึ่งหนังสังเคราะห์ two-tone สีน้ำตาลดำเบาะคู่หน้าออกแบบให้เป็นทรงสปอร์ต ส่วนเบาะด้านหลังก็ยังพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ครับ และสิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนอย่างสะดุดตามากๆ ก็คือเครื่องเสียง ซึ่งเป็นดีไซน์แบบลอยตัว โดยเป็นจอสัมผัส เก้า นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีการเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยช่องจ่ายไฟแบบ ยู เอส บี ซี ด้านหลังอีก สอง ตำแหน่ง ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าดีมากๆครับ เพราะว่าปัจจุบันสายชาร์จรุ่นใหม่ๆ ก็จะเป็นแบบ Type C กันมากยิ่งขึ้น ทำให้รองรับการชาร์จของผู้ที่ใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆอีกด้วย ตอนนี้เราก็ได้เห็นนะครับในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกที่มีการปรับมาใหม่ และรูปลักษณ์ดีไซน์ภายในรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่จัดเพิ่มเติมมาให้ แต่เราไปดูเรื่องความปลอดภัยกันบ้างครับสำหรับเรื่องความปลอดภัยนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่ายาริสเนี่ยให้ความปลอดภัยขั้นพื้นฐานมาอย่างครบครันนะครับ แต่สำหรับยาริสใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ยังเพิ่มความปลอดภัยขั้นสูงไปอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองภาพรอบคันนะครับ ที่จะทำให้การขับขี่ในที่แคบด้วยความเร็วต่ำ หรือการถอยเข้าจอดมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น รวมถึงยังมีการเพิ่มเติมในส่วนของระบบเตือนมุมอับสายตาบริเวณกระจกมองข้าง Blind Spot Monitor และระบบเตือนขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert ยอมรับเลยนะครับว่าสำหรับการปรับดีไซน์ภายนอก รวมถึงดีไซน์ภายในและความปลอดภัยขั้นสูง ก็จัดมาให้จัดเต็มสำหรับเจ้ายาริส Minor Change ปี สองพันยี่สิบสาม และที่สำคัญนะครับ ยังมีการติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของแอปพลิเคชันแห่งอนาคต T-Connect ไว้อีกด้วยครับ ซึ่งทำให้ลูกค้าสามารถดูข้อมูลของรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ ตัวอย่างเช่น น้ำมันที่มีอยู่ในถังเหลืออยู่กี่ลิตร ซึ่งหากมีการแจ้งเตือนราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นหรือปรับลดลง เราก็สามารถวางแผนในการเติมน้ำมันได้ และเรายังสามารถดูระยะทางของตัวรถบนแอปพลิเคชันบนมือถือได้ ว่าวิ่งไปแล้วกี่กิโลเมตร เพื่อสามารถวางแผนการนำรถเข้าเช็คระยะได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังมีสิทธิพิเศษเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น Alive X ที่ Toyota จับมือร่วมกับ The One ทำให้ลูกค้าที่ใช้รถยาริสสามารถนำคะแนนไปใช้แลกเปลี่ยนเพื่อเป็นส่วนลดที่ศูนย์บริการ Toyota หรือร้านค้าในเครือ The One ก็ได้ รวมถึงสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังตามมา และท่านที่เป็นเจ้าของรถ Yaris Minor Change ปี สองพันยี่สิบสาม ท่านยังมีสิทธิ์ได้รับการขยาย warranty ตัวรถด้วยโปรแกรม TCFR ซึ่งจะขยาย warranty ปีที่ สี่ และปีที่ ห้า ภายใต้เงื่อนไขที่ ท่านนำรถเข้าเช็คระยะตามที่บริษัทกำหนดตั้งแต่ หนึ่งพัน กิโลแรกจนถึง ห้าหมื่น กิโล ทาง Toyota พร้อมขยายระยะเวลาการรับประกันคุณภาพในปีที่ สี่ หรือ หนึ่งแส สนสองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน และหากท่านนำรถเข้าเช็คระยะอย่างต่อเนื่องในรอบที่ หกหมื่น กิโลเมตร และ เจ็ดหมื่น กิโลเมตร ทาง Toyota ก็จะขยายระยะเวลาการรับประกันคุณภาพในปีที่ ห้า ให้อีกเช่นกัน ทำให้ท่านจะได้รับวารันตีคุณภาพรถยนต์นานถึง ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน รวมถึงสิทธิพิเศษทางประกันภัยรถยนต์ PHYD ขับดีลดให้ เป็นประกันภัยรถยนต์แบบใหม่ที่จะให้ส่วนลดแก่ลูกค้าที่ต่ออายุ ซึ่งท่านจะได้รับส่วนลดเบี้ยประกันภัยต่ออายุจากพฤติกรรมการขับขี่ และนี่ก็คือข้อมูลและความน่าสนใจของเจ้ายาริส Minor Change ใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม หากท่านใดกำลังให้ความสนใจนะครับ หรือต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ อย่ารอช้า สามารถสอบถามได้ที่ โตโยต้าเพิร์ล ทั้ง สาม สาขาใกล้ที่ไหนไปที่นั่น และหากท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับ หากท่านชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ